เตรียมวางไว้เลยมือจับไว้เลยค่ะ ให้ครูนับก่อนนะ ทุกครั้งนะ แล้วก็อย่าลืมจังหวะการหายใจที่สอนไปนะ เป็นไรอ่ะ <laughs> เตรียมตัวค่ะ เอามือวางเลย เอามือวางก่อนเลย เอามือวางที่แก้มกันเนี่ย พอแล้ว เออ เตรียมตัว มือวางที่แก้มเรา ลิลิน เตรียมตัวค่ะ one two three go หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หยุด เดี๋ยวครูนับก่อน สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หยุด เก่งมาก สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หยุดอ่ะครั้งนี้เก่ง ครั้งนี้ดีมาก สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หยุด very good again สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หยุด สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หยุด สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หยุด ตัวนี้นะ เดี๋ยวครูนับให้ก่อน เดี๋ยวครูนับให้ก่อน สาม สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หยุด เอาใหม่ หนูไม่ต้องเอียงตัวใช้ใช้ไม่ได้ เอาใหม่ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หยุด เดี๋ยวครูนับให้ก่อนนะ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หยุด เอาตัวเลใหม่ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ เอาลมออกด้วย กำหนดลมหายใจดีๆ one two three
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
one two three four สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หยุด อ่า เก่งมาก ฟังก่อนนะ สาม สี่ หนึ่ง เอาใหม่ค่ะ เดี๋ยวครูนับก่อน สาม สี่ หนึ่ง สอง ไม่ออก ไม่ออกลม
ไม่ไม่
ไว้ตรงนี้ อย่างนี้ก็ได้เนี่ย ลองทำอย่างนี้ยัง เออเอาตัวมี ใช้ข้าง สามสี่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุด เดี๋ยวครูนับก่อน สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาใหม่ ครูนับก่อนให้ครูนับก่อนสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุดตัวสุดท้ายฟังก่อนนะ เปล่งลมแรงกว่านี้สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุดอ่ะขออีกเที่ยวค่ะตัวเดิมนะ สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุดเก่งมาก